ครับผมพันจ่าเอกวิสุทธิ์กระชนนะครับเจ้าที่ศูนย์รักษ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะครับ ครับศูนย์รักษ์เต่าทะเลเนี่ยครับเป็นงานในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับคือพระองค์ท่านทรงเล็งเห็นว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยในอนาคตเต่าทะเลอาจจะสูญพันธุ์มาจากประเทศไทยได้นะครับก็ทรงมีพระราชดำริให้มาก่อตั้งเป็นศูนย์รักษ์เต่าทะเลไว้โดยกองทัพเรือก็ได้ มีการดำเนินงานมากว่า หกสิบ ปีแล้วนะครับเริ่มก่อตั้งศูนย์ครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่เกาะมันในจังหวัดระยอง ครับคือจริงๆแล้วเรา ปฏิบัติงานอยู่ที่ตามพื้นที่เกาะนะครับที่มีแม่เต่าขึ้นวางไข่ก็จะมีเกาะคลามเกาะจานเกาะอีล้านะครับที่อยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มก่อตั้งศูนย์มาแล้วเนี่ยก็มี ประชาชนทั่วไปนะครับอยากเห็นการดำเนินงานของเรานะครับทีนี้การที่เราจะให้ประชาชนไปที่เกาะมันก็ลำบากนะครับไม่มีเรือรับส่งและอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ที่มีแม่เต่าขึ้นวางไข่ถ้าเราปล่อยให้มีบุคคลภายนอกขึ้นไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ยเต่าจะอพยพย้ายถิ่นหนีทันทีนะครับเพราะว่าเต่าเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่รักสงบนะครับเราก็เลยย้ายนะครับย้ายมาก่อตั้งที่นี่นะครับก็ณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือสัตหีบเนี่ยเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คือจริงๆแล้วการจัดตั้งศูนย์ของเราเนี่ยครับเพื่ออนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลแล้วก็ดูแลเลี้ยงเต่าทะเลให้มีขนาด ที่ว่าพร้อมที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้แล้วก็ให้ช่วยให้เขามีโอกาสรอดมากที่สุดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ให้บุคคลทั่วไปเนี่ยได้มาเห็นการปฏิบัติงานแล้วก็รู้ถึงความสำคัญของเต่าทะเลนะครับ ครับก็อยากจะขอร้องนะครับว่าทุกคนนะครับก็ให้ช่วยเหลือร่วมมือกันรักษ์เต่าทะเลไว้ก่อนที่มันจะสูญพันธุ์ไปนะครับเพราะว่าเต่าทะเลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เกิดมาพร้อมไดโนเสาร์นะครับปัจจุบันนี้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับพอมีใครค้นพบฟอสซิลต่างๆเนี่ยก็มีมีความรู้สึกว่าดีใจมากนะครับแต่ในเมื่อเต่าทะเลก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วเราจะปล่อยให้เต่าทะเลสูญพันธุ์ตามไดโนเสาร์ไปเลยครับ ครับง่ายมากเลยครับนะครับ
ไม่ทิ้งขยะ
อันดับแรกเลยคือไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากกระดองเต่านะครับไม่ซื้อเนื้อเต่าไข่เต่ามาทานเป็นอาหารแล้วก็มีโอกาสก็พยายามรณรงค์กันพยายามอย่าทิ้งถุงพลาสติกลงทะเลนะครับเพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อเต่ามากนะครับถ้าเต่าเขากินไปเนี่ยเขาก็มีโอกาสตายนะครับที่เต่ากินถุงพลาสติกเพราะเขาเข้าใจว่าเป็นแมงกะพรุนนะครับเพราะเวลาเต่าทะเลอยู่ในธรรมชาติเนี่ยอาหารหลักคือแมงกะพรุนครับ ครับสำหรับศูนย์รับเต่าทะเลกองทัพเรือนะครับ ก็จะตั้งอยู่ที่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอำเภอสัตหีบนะครับก็เปิดทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับตั้งแต่ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถ้าถ้ามีโอกาสนะครับก็แวะเข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมเราได้นะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับของเราก็จะมีส่วนให้เยี่ยมชมอยู่สามส่วนนะครับคือส่วนที่หนึ่งนะครับเป็นการฟังบรรยายสรุปนะครับก็จะได้รับข้อมูลความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเต่าทะเลนะครับในส่วนที่สองก็จะเป็นอควาเรียมขนาดเล็กนะครับในส่วนนั้นก็จะมีการเลี้ยงลูกเต่าทะเลปลาทะเลรวมกันนะครับเอาไว้ให้ชมตัวอย่างในส่วนที่สามก็เป็นเลี้ยงแบบบ่อธรรมชาตินะครับก็จะมีลูกเต่าให้ชมตั้งแต่ตัวเล็กๆแรกเกิดจนถึงตัวใหญ่สุดที่อายุสิบห้าปี นะครับ
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ใน ทะเล